ครับอันนี้คือโซนแกะกับแพะเด้อครับของนาตีนบ้านฟาร์มนะครับมื้อนี้ เป็นคลิปที่สองนะครับผมนครตะลอนทัวร์กับที่พาพี่น้องเบิ่งอ่ะ แกะที่เพิ่นเลี้ยงไว้นะครับเป็นเลื่อนโล่งเลื่อนโล่งของแกะ ยามนั้นเพิ่นก็ปล่อยเขาพุ่นแหละครับเขาเดินให้พี่น้องให้อาหาร แต่ว่านี่อันไอ้ซุ่มที่ปล่อยอยู่นอกก็มีเด้อครับเด้อ เอานี่เป็นแกะแต่ว่าผมเห็นตัวหนึงเดี๋ยวนี้ ตัวน้อยๆน้อยๆเอาที่พาพี่น้องเบิ่งตัวเล็กๆนี่ครับ นี่ครับตัวใหญ่ๆนี่ตัวน้อยๆน้อยๆที่ไปน้ำเจ้าของนี่ มาละ ละ ตัวเล็กๆนี่มันคือยางน้ำก้นแท้
แม่มันตายแม่มันเสีย
โอ้แม่มันเสียบ่นี่บ่ อายุจักปีละนี่
เอสามสี่เดือนครับ
โอ้สามสี่เดือนพ่อคลอดออกมานี่แม่แม่มันเสียบ่
แม่นครับ
โอ้แม่มันเสียก็เลยป้อนนมป้อนหยังมัน มันก็เลยติดเจ้าเลย
มันผู้ป้อนพุ่นครับ ผู้ป้อนมาแต่น้อยครับ
อืม ผู้ป้อนมาแต่น้อย อันนี้เป็นเป็นแพะได้นอนเนาะ
แกะครับ
โอ้เป็นแกะบ่ครับนี่บ่ เป็นแกะ อื
เอ้
ม
ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นเป็นเป็นแก่ครับเพิ่งได้ประมาณสองเดือนกว่าครับสอง
โอ้เป็นแกะบ่ครับ สองเดือนกว่า
ประมาณประมาณสองเดือนนะครับตัวนี้
โอ้อันเจ้าเป็นผู้เลี้ยง
ประมาณสองเดือนนะครับแต่ก่อนออกมาก็กินนมอยู่นะครับผมก็ดูแลมาก่อนจังให้น้องเขามาดูแล
อืม กินนมแม่มันแต่ว่าแม่เสีย
แม่แม่เกเสียก็เลยให้นมขวดกินครับเอาซื้อซื้อนมถุงมาใส่ให้เพิ่นกิน
โอ้ให้นมขวด เฮาเลยเป็นผู้ให้นม
ครับ เป็นผู้ให้นม
มันเลยติดเลย
ครับ
ติดคนเลย
ครับผู้ใดให้นมก็ไปสิละครับแกสิ้ไปนำคนเลยมานี่มาลงมามานี่มา
โอ กินนมมือแล้วจักเทื่อครับนี่
ตามเวลาสามเทื่อครับให้เช้าให้แลงคือกันล่ะเวลาเขาหิวเขาก็สิร้องครับ
สามเทื่อ โอ้น่ารักเลย
เวลาเขาหิวเขาก็สิฮ้องอยู่นี่
มันก็ได้เข้าใจว่าเฮาเป็นแม่แหละเนาะพอให้นมมันเนาะ
ครับนี่เขาก็อุ้มเอ่อเขาอยู่เฮ็ดจังไดเขาก็ได้ครับดูกับเขา
อื มยามนอนมันนอนน้ำหมูบ่ครับบ่
สัมผัสกับเขา ยามนอนก็บ่มานอนน้ำหมู่ยามเขาหิวก็เขาเอาขึ้นไปนำว่าจะออกจากคอกเขาก็ไปลงมาเขาก็นำก้นไปเลยครับเนี่ย
อืมเอาไปน้ำ อืมมันหูเนาะอุ้มมาใส่ก็ได้
ครับเขาดูได้ครับเดี๋ยวเอาไปใช้ก็ได้
อุ้มไปเล่นวัดก็ได้ตัวนี้
ครับได้ครับเขาอยู่เขาเขาเรื่องครับ
<laughs> โอ้ยเสียงเลย
เขาหูเรื่องครับ เขาเสียงเลยนะ
โอ้บัดนี้อันนี้อัน กินหลายๆนี่ก็คือ จุดเทิงก็มีเห็นบ่
นี่ท่านก็มีครับ อันนี้มันเป็น อันนี้พวกนี้เป็นแพะครับที่มีข้างที่เป็นแพะ
โอ้เป็นแพะนี่นี่ตัวกินอยู่นี่เป็นแพะ
ที่ที่ที่คนปุยคือแกะครับ นี่
โอ้ตัวคนไปปุ๋ยคือแกะ
ครับแกะกับแพะครับอย่างอยู่ร่วมกันนะครับ
อืมถามเนี่ยบัดนี้เฮาเลี้ยงอยู่นี่เลี้ยงไว้เพื่อ ให้นักท่องเที่ยว
ครับผม
มาเบิ่งมาให้อาหารแม่นบ่
ครับให้นักท่องเที่ยวมาเบิ่งมาให้อาหาร
เฮาบ่ได้เลี้ยงเอาขนบ่ได้เลี้ยงเอาอิหยังอืม
บ่ครับบ่บ่ครับเลี้ยงให้มันดูแลสวยให้มัน
โอ้นี่นี่นี่คืออันนี้คือแพะบ่นี่
นี่ก็แพะครับนี่แพะ
แพะนี่เนาะแพะเนาะ
ครับผม
แพะกับแกะ แบ่นี่ตัวใดแบ่
นี่แหละแพะกับแพะกับแพะกับแบะก็เอิ้นอันเดียวกันนี่ครับ
โอ้แพะกับแบ่เนี่ยอันเดียวกัน
อันเดียวกันครับ
อันนี้คือแพะ
ครับแพะกับแบะเนี่ยเขาเอิ้นเดียว
บ้านบ้านเฮานี่เอิ้นแบ่
บ้านเขาเอิ้นแบะแต่ภาษาไทย
ภาษาอีสาน ภาษาไทยเอิ้นแพะ
ภาษาไทยนี่แพะครับภาษาไทยแพะครับ
ภาษาอีสานเอิ้นแบ่
ครับ
ที่อุ้มอยู่นี่คือแกะ
แกะครับแกะ
นี่เดี๋ยวคนนี่คือแกะ
แกะครับนี่ขนปุยๆแกะครับ
เอาอยู่นี่เป็นหน้าเป็นของนาตีนบ้านฟาร์ม
ครับผม
เลี้ยงไว้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชม
ครับผม
ได้ให้อาหาร
ได้ให้อาหารได้ให้มาดูแลความเออ
นะที่นี่คือคือคือวัตถุประสงค์
ครับ
บ่ได้เลี้ยงเพื่อ อ่าเอาขนหรือจำหน่ายยัง
บ่ครับบ่
อืมนะครับเด้อ
เลี้ยงไว้ให้ดูแลความสวยงามของ
ความสวยงามของนาตีนบ้านฟาร์ม
สถานที่ประกอบเออครับครับ
นะครับ
ให้ให้
นะครับอันนี้จักโตครับแพะอยู่นี่ แพะได้แพะประมาณประมาณ
แพะแต่ก่อนก็หลายตอนนี้เหลือประมาณอยู่สิบ
อืม
สิบสี่สิบห้าตัวตอน
อืมมันไปใส่ครับมัน
ก็ แบ่งพี่น้องไปนำแม่เพิ่นมาไว้นำ
โอ้แปลงพี่น้องไปเลี้ยง
เวลามันออกมาเพิ่นก็เออคนนั้นได้เอาไปนำให้มันไปแพร่พันธุ์
อืมนี่แพะได้ครับเด้อนี่เด้อแพะแพะแพะ อันนี้คือแกะนี่ขนนี่หยุ่ย
แกะคนนี้นี่
อืม
สิบสามตัวครับตอนนี้
โอ้
มีสิบสามตัว
แกะนี่สิบสามตัว
ครับ สิบสองสิบสามเลยตอนนี้ที่เหลือ
อืม แพะกับแกะเนี่ยอันใดหูกันครับ แพะ
ตอน <laughs> มันโหดเพราะว่าเขาเป็นคนดูแลเขาต้องเข้าใจเขาครับต้องเข้าใจเขาเขาเอ้ยต้อง
หูหมด อืมเฮาดูแล แพงมันบ่ครับหักมันบ่
แพงเลยครับแพงคือลูกเรามาสัมผัสเขาสิแพงคือลูกนี่จังซี่ล่ะครับ
โอ้เลี้ยง โอ้ที่แพงก็รู้เลยมันก็เป็นแต่แพงอีหลีเลยนี่เนาะ
เออ พอออกมาเขาสิแบบจังซี่ล่ะ
อืม นี่นี่ครับตัวนี้คืออ่าเกิดมาแล้วแม่เสียนะครับเด้อ แต่บ้าน
น้องแพนด้าครับตัวนี้
อืมบ้านเฮาเอิ้นเอิ้น
น้องคุบตาดำมา
บ้านเฮาเอิ้นเอิ้นว่าแม่ตายเนาะ
ครับครับ
เป็นลูกกำพร้าเนาะ
เป็นลูกกำพร้า
อืมนี่ครับหมีแพนด้า
สำผู้เลี้ยงผู้เลี้ยงกับผู้เลี้ยงกับลูกกำพร้าครับบ่มีพ่อมีแม่ครับผู้เลี้ยงกับลูกกำพร้าพ่อแม่ก็ตายเบิดแล้วครับ
เอาบอกครับบ่ โอ้บอกครับ
ก็เลย มาได้สัมผัสกับเขากับ
<laughs> เอาได้สัมผัส
เออ
โอ
จะดูแลเขาค้รับเออ
ยดูแลเลยก็คือ
ครับ
มีความรักความผูกพันเนาะ
ครับความรักความผูกพันของเขา
คือลูกเลยนี่
นี่
อุ้มไปใส่ก็ได้เนาะ
ครับ ก็มีหมาอยู่สองตัวครับมากินกับกับเบานี่พอได้ดูแล
อืม มาอยู่สองตัว เอาวันนี้เดี๋ยวพาพามีบ่จะถึงกันมีบ่
ผู้ก็ใช่
อยู่เทิงมีแต่แม่ลูกอ่อนครับ
เออไปเบิ่งรูโรงเรียนมันนี่สิโรงเรียนแพะ เดี๋ยวนี้มันหากินอยู่พี่เนาะ อืมหากินอยู่นี่เด้อครับนี่เป็นแพะได้อครับเด้อนี่ขนยุ่ยๆนี่ แต่อยู่ต่างประเทศเขาเลี้ยงเอาขนมันเนาะ
แกะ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 ครับ
โอ้แจ๊ะแจ๊ะ
แกะครับ
อืมแจ๊ะที่มีผู้นำฝูงบ่ มีหัวหน้าบ่มีหัวหน้าบ่
มีมีครับมี
โอ้หัวหน้าพาไปก็ไป
หัวหน้าพาไปกับไปหัวหน้าพาอะไรหัวหน้าบ่ไปก็กลับมา
หัวหน้าบ่ไปก็บ่ไป กลับมา
นั่นเป็น
โอ้มันสิมีจ่าฝูง
ครับ
<laughs> มันสิมีจ่าฝูงอยู่ กันพาไปก็คือไปกันพาอยู่ก็คืออยู่เนาะ อืมอาหารมันมันหยังครับ
เป็นชีสที่เขาแบบ คล้ายๆแบบเขาผสมมาให้แล้วนะครับ
โอ้เป็นหัวอาหารบ่
ครับแป้งเป็นมันเป็นพวก
อืมเขาเฮ็ดมาให้แล้วเนาะ
เข้ามาให้แล้วไปเขาก็มาเสริมพวก
ผักสด
ห้อมพวกหยังพวกผักพวกหญ้านะครับกินครับ
บักกะถิน
ครับ
อืมบักกะถินก็ได้เนาะ
ครับเป็นผักกระชิ้นผักกระเฉดหยังได้ว่าทำไมเขากินใบไม้เป็นหลัก
อืม อืม
กินหญ้ากินใบไม้เป็นหลัก
โอ้กินยากินไว้ไม่เป็นรัก นี่แหละที่หากินยาสิแหละที่
ครับของผมเนี่ย
ทึ่งแพะทึ่งแกะแม่นบ่กินยานี่
ครับผม
อืมนี่ครับ บางตัวก็นอนอยู่สิละ
ครับ
อิสระเสรีเลย
เขาเมื่อยเขาก็ไปเรียน
โอ้เมื่ออิสระเสรี
ตอนนั้นสุดยอดก็มูเลย
เอา
ยอดเลยนะ
อันนี้เป็นยังไงว่าสุด
ไปน้ำไผก็ได้นะ
ฮะ
ซ้ำคนน่ะนะ
อืมสามคนหัวจะคว่ำขนาด
จับควบเขาเลยนะ ท้องลุกลุกลุกไหม
ซื้อว่างไหนครับ
ท้องครับ ท้อง
ท่อง
ครับ
แกะอยู่นี่มีซื้อทุกตัวบ่
บัวครับ
โอ้จำบ่ได้อันนี้อันนี้ซื้อท่อง
ตัวมันจำไม่ได้ครับมันไหล อันนี้ท้องครับนี่
อืมเพิ่นเป็นพ่อพันธุ์บ่ครับนี่
มัน
ตัวเมียหรือตัวผู้นี่
ตัวผู้ครับตัวผู้ที่
อืมสิอนาคตพ่อพันธุ์แล้วเนาะ
ที่เชื่องที่แบบว่าอยู่อยู่กับคนก็ได้อยู่แบบนี้ก็ได้ครับ
อยู่กับคนก็ได้
สามารถหยอกเขาได้เขานี่
นายท่องนี่นะ
ครับผมหยอกเขาได้อยู่นะ
อันนี้ซื้อหยังนี่น้อยๆนี่
อันนี้ผมตั้งชื่อแพนด้าครับ
อันอันที่แม่แม่เสีย โอ้แพนด้าเนาะแม่เสียนี่เนาะ
แม่เขาเสียครับแต่ว่า
อืมซื้อว่าแพนด้าอันนั้นซื้อว่าท่อง
ท้องครับนั่นนะ
อืมเป็นตัวผู้เด้อ
กับท่านตัวผู้ตัว
โอนต้นอยู่เนาะ <laughs> โอ
เอ่ออันนั้นแพะครับตัวนี้แกะครับนั่น
้ ยท่าทางเพิ่นดีได้เนี่ยอันนี้แพะ อันนี้แกะเนาะ
ครับ
<laughs> เอาไปเบิ่งข้างเทิงกันนะครับอันนี้นมเพิ่นบ่นี่
อันนี้นมเพิ่นไว้ให้เพิ่นกินครับ
อืมนมนี่เนาะ
ครับให้เพิ่นกินนะ
อันนี้เป็นโล่งเลื่อนแกะกับแพะได้ครับได้ขึ้นไปเบิ่งนะครับเอาเบิ่งผู้ดูแล โอ้กินนมกินนม
ครับมันกินนมนะครับลักษณะนี้ครับการกินนมคือ้เขา
โอ
แบบคนแบบคนนี่แหละแบบเดียวกันเลย
ท่านกินหญ้าเป็นไปนี่
กินเป็นแล้ว
คือกินแต่นม
กินเป็นแล้วครับ
อืมกินเป็นแล้ว คือคนเนาะกินนมนี่เนาะดูดข้าวเดียวหมดตัวนี่ ไม่ถังบักไงนี่ข้าวเดียวหมดได้นี่อืม
ใช่อีก
ใส่ให้อีกแซ่บ อร่อย <laughs> เอาเบิ่งโรงเรือนกันนะนี่เป็นโรงเรือน เบิ่งโรงเรือนกันนะครับ อันนี้เป็นโรงเรียนแพะอ่าโรงเรียนแพะกับโรงเรียนแกะ เอาบันไดที่มันขึ้นได้ป่ะนี่
ขึ้นได้เลยครับ
บ่อันแพะกับแกะไหม
เขาเขาขึ้นเลยเลยเขาเขาขึ้น
มันบ่เจ็บตีนมันบ่นี่
บัวครับเขา
อืมเล็บแข็งเนาะ
คือเดียว ครับ
อันนี้คือโรงเรียนอันนี้ด้านนี้คือโรงเรียนหยัง แพะบ่นี่
อันนี้แกะ
แกะ
แกะอยู่ฝั่งนี่แพะอยู่ฝั่งนี่ครับ
โอ้แพะอยู่ฝั่งนี้
สองฝั่ง ครับ
อันนี้เป็นแพะบ่ครับนี่
แพะครับ
ไอ้ที่ขนข้างจังซี่นะเขาเอิ้นขนข้างแพะนี่นะ
ครับแพะครับ
โอ้เป็นแพะ
ไอ้ เนี่ย
แพะเนาะ
ตาหาแพะนี่ใช่ไหมทำให้สายตาหาแพะ
โอ้ <laughs> เป็นจังซี่เนาะ
ทำให้สายตาแพะอีกนี่แหละครับ นี่แหละครับท่านไม่ครับเขานี่ทำให้ใส่
อันนั้นแม่ก็ลูกบ่นั่นพ่อป่ะ
แต่แม่ก็รู้ครับไอ้น้ำตาลก็เป็นนะ
โอ้น้ำตาลน่ะนะเพิ่นคือบ่ลงไปเนาะเพิ่นพาลูกอยู่เทิง
น้ำตาล เพิ่นอิ่มแล้วนะเพิ่นขึ้นมาเพิ่นอยู่เลย
อันนี้แม่นหยังนี่อันซื้อหยังนี่
อันนี้
ขนข้างแพะ
ผู้คุ้มครอง
โอ้เอานี่ครับ
เดี๋ยวแม่รู้ว่าอะไร
โอ้
อันนี้อาหารมันชิด
เอาแล้ว
ยังว่าผมก็
โอ้นี่เป็นอาหารเนาะ
อันนี้เป็นอาหารครับ
อืมเพิ่นผสมมาให้แล้ว
ครับ
แป้งมันพวกหยังเนี่ยเนาะเดี๋ยวเบิ่งเนาะ
แม่นครับแป้งมันพวกนี้
อืม อืมก็ใส่ไว้ตลอดเวลาเลยบ่ครับบ่
ครับ เวลาเขาก็เปลี่ยนออก
อืมเปลี่ยนออก
เขาจะเปลี่ยนทุกทุกเช้านะครับ
เปลี่ยนทุกเช้าเลย
ครับจะเปลี่ยนออกตลอด
เพิ่นก็กินหมดมื้อ
เออวันนี้เขาจะกินเบิดมือนี่
อืม คันเบื่ออาหารนี่ก็ลงไปกินหญ้า
ครับ
อันนี้คือแกะ
ครับ
บ่ครับบ่
แกะครับแกะเป็นแกะ
อันนี้เป็นแม่ลูกอ่อนบ่
ครับแม่ลูกอ่อน
เพิ่นตัดขนเพิ่นบ่นั่น
ยังตัดคนหายยังบ่แล้ว
โอ้ตัดขนหายยังบ่แล้ว
บ่แล้วตัดคนบ่แล้ว
อืมตัดขนออกแล้วคือ คือแพะแท้ คือแกะแท้แกะนะครับนี่เด้ออันนี้เป็นลูกน้อยเพิ่นจักเดือนครับนี่
เพิ่งได้
จักมื้อ
ยังบ่ถึงอาทิตย์เลยครับ
อืมบ่ถึงอาทิตย์เนาะนี่เนาะ
นี่ได้จะสามสี่มื้อ
ใส่ล่ะน้อยๆโอ้น้อยๆกินนมแม่
น้อยๆกินนมแม่
คลอดยากบ่ครับเวลาคลอดเฮ็ดยากบ่
มันมันเขากอดเองของเขา
โอ้เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
บอกครับเขาแค่ดูแลแบบว่าเออเขาอันนี้
อืมเขาสิคลอดเองคลอดเทิงนี่บ่
ครับเขากอดที่นี่แหละ
หรือแยกคลอดต่างหาก
เขากอดที่นี่
อืมคลอดเทิงนี่นะหมู่หมู่หลายๆเขาก็คลอดเทิงนี่แหละเนาะ
ก็มีนี่อยู่แต่ว่าแยก แยกมันบ่คอกมันบ่แล้วก็เลยแยก
อืมนะครับเอานี่ครับ
มันบางที่ก็แยกไว้อยู่ครับแยกต่างหากเนาะ
อันนี้คอกแกะเนาะอันนี้คอกแพะเนาะเอาเป็นโรงเรือน
ครับ ครับ ที่โรงเรียน
อันนี้คือเลี้ยงไว้ให้พี่น้องได้ ได้ชมนะครับมาเที่ยวให้อาหารแกะแพะเพิ่นสิปล่อยลงพุ่นแล้วครับคอกข้างล่างเด้อ
ได้ ได้ได้ชมครับ
อ่านี่ครับนี่เอาลงไป อยากลงไปก็ลงไปแบบอิสระเลยตัวนี้
ปล่อยเพิ่นเลยพอถึงเวลาเพิ่นสิขึ้นมาพักผ่อนเพิ่นเองครับ
อืม เพิ่นสิขึ้นมาเองต้องเปิดไว้ที่ตลอด
ถึงเวลา ถึงเวลาเพิ่นสิขึ้นมา
อืม
เริ่มเลย
โอ้อันนี้สีน้ำ
ตอนนี้
น้ำตาลเนาะซื้อน้ำตาลเนาะ
ซื้อกาแฟ
ตานครับ
โอ้กาแฟเป็นตัวเมียหรือตัวผู้นี่
ตัวตัวเมียครับตัวเมีย
กาแฟเป็นตัวเมียนะครับอ๋อกำลังกินนมบอนเศร้าอยู่มันแล้วอยู่นี่
ตัวกินนมก็เป็นตัวเมียครับ
อืมตัวเมียเนาะแพนด้านี่นะ
ตัวเมียครับ เป็นด่าเป็นตัวเมีย
กำลังกินนมนะครับเป็นแกะด้วยครับด้วยนี่เด้อเอา นี่ครับอืมน่ารักเลยเนาะ โอ้เป็นเป็นตาแซ่บเลยว่ะ จักเดือนแล้วก่อนนี่แพะตัวนี้
ประมาณเอ้ยบ่ทันถึงประมาณสองเดือนอยู่ตัวนี้
อืมประมาณสองเดือน
บ่ถึงดอกบ่ถึงสองเดือนเลย
ประมาณสองเดือนเนาะนี่เนาะ
จะประมาณนี้เจ้าบ่ทันถึงดอก
บ่ทันถึง
ครับนี่แหละ
กินเจงเนาะ
เดี๋ยวเขาสิกินนม
นมเท่าใดก็เหมือนตัวนี้
นมเขาให้
โอ้ถ้าพอเพิ่นลึงคน เพิ่นกินนมตลอดน้ำคน โอ้ยเลี้ยงมันก็เป็นแต่แพงอะไรน้อยเนาะ
ครับ
โอ้เนี่ยครับเนี่ยเอา
มันก็สิแล่นมันหิวกอดขาคือคนนะครับก็กอดขากอดเอวนี่
อืมอืม ขันย่ามันหิวนะ
ครับ
ก็ได้คิดว่าคนเป็นแม่เป็นพ่อผลแล้วนี่เนาะ
คันคันยามเพิ่นอิ่มเพิ่นก็สิส่ายดังออกจากขวดนมแล้วเพิ่นอิ่ม
อืม
ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นอิ่มแล้วครับเพิ่นสิตอนเพิ่นกินนมอยู่
อันนี้
ถ้าเขาอิ่มแล้วเขาสิส่ายดังออกจากไอ้นี่เลยครับบ่ส่ายดังออกจากขวดเลยเขาสิบ่
อันนี้แกะนะครับนี่เป็นแกะน้อยแกะกำพร้านะครับเด้อ แกะกำพร้าแม่เสียเนาะ พอยังอยู่เนาะ พอเป็นตัวเดียวเป็นคุ้มฝูงอยู่นี่เอา กำลังกินนมครับ นี่ครับ <laughs> โอ้ยนี่นี่นี่เอา เอาเบิ่งกล้องแล้ว บ่มีอิ่มหรอบ่นั่น
อันนี้อิ่มแล้วครับ
โอ้ถือว่าอิ่มแล้วเนาะอิ่มแล้วเด้อนี่เด้อ โอ้ยเฟียคนมันก็เป็นแต่แพงแล้วนี่เนาะ เอา ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ครับผม
อืมพาชมแกะ
ครับผมขอบคุณหลาย
นะครับเป็นแกะของอ่า สวนอาหาร นาตีนบ้านฟาร์มนะครับพี่น้องมาเที่ยวมาหยัง กินอาหารกับมาชมแพะเด้อนี่ครับนี่นี่คือเป็นร้านหมองชมแพะนี่ หมองให้อาหารน้ำเนาะ
ครับผม
ให้อาหารแพะเด้อนี่ครับบริเวณนี้เพิ่นสิปล่อยลงหลายๆนะครับพี่น้องอยากเบิ่ง พาลูกพาหลานนะครับมาเบิ่งแกะเบิ่งแพะนี่อยู่นี่แหละครับเด้อ เอามื้อนี้ก็ มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ แกะของ
ของทีมงานนะครับหน้าตีนบ้านครับ
นาตีนบ้านฟาร์ม
หน้าตีนบ้านฟาร์มนะครับพี่น้องอยากมากกับมาชมมาเที่ยวมาดูเนี่ยมีอาหารการกินกาแฟกาแฟครับ
อืม อืมมีหมด
หลายสิ่งหลายอย่างครับครบ
หลายสิ่งหลายอย่าง
วงจรครับต่อไปนี้ครับ
ครบวงจรเลย
ตอนนี้ก็ เพิ่งเพิ่งเปิดนะครับเพิ่งเปิดทำการมื้อนี้แหละครับแต่ว่า
อืม เออเปิดมื้อแรกวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ละ
เปิดมื้อแรกวันที่สิบสองวันแม่นะครับวันแม่เป็นวันที่แบบ ทั่วประเทศนะมีความสุขครับมื้อนี้คือวันแม่ของเรานะครับก็
อืม ก็เลยถือโอกาสเปิดมือเลย
ก็ได้ถือโอกาสเปิดมื้อนี้เลยครับ
นาตีนบ้านฟาร์ม
ครับนานาตีนบ้านฟาร์มนะครับพี่น้อง
อืมมีหมด กาแฟอาหารทุกอย่าง
มีครบครบวงจรอาหารการกินนะครับนี่
อืมบรรยากาศดี
บรรยากาศครับเบิ้งชมเลยครับชมชงครับ
อืมบรรยากาศดีหน้าสิบสองไร่นี่โอ้ถือว่าบรรยากาศดีเด้อ
ครับ พื้นที่ พื้นที่สิบสองไร่ครับอนาคตก็สิมีแพมีบ่อน้ำมีหนองสาแบบ
อืม อืม
ในอยู่ครับแต่ว่า แต่ว่าท่านได้เสร็จสิ้นดอกก็ค่อยทำไปเรื่อยนะครับพี่น้อง
อืม ทำไปเรื่อยจ้าเพิ่นเฮ็ดมาปีหนึ่งแล้วจังเปิดเนาะ
ครับผม
อ่ะขอบคุณหลายนะครับเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณหลายเอาก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อแพะสวยๆ นะครับบริเวณของนาตีนบ้านฟาร์มนะครับอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ อ่าอยู่ส่วนของเลิงใหม่นะครับเด้อติดอำ โรงเรียนมัธยม เลิงนกทาครับเป็นซอยเขามาอยู่ข้างๆโรงเรียน เอาพี่น้องเขามาเลยประมาณสักสองร้อยห้าสิบเมตรก็ไถึงนะครับ นาตีนบ้านฟาร์มนะครับมีกาแฟ มีทุกอย่างครับอาหาร บริการพี่น้องมีหมดทุกอย่างเด้อ เอาเปิดตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ อ่าเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าฮอด สี่ทุ่มนี่คือร้านกาแฟ ร้านอาหารที่เปิดแต่สิบโมงเช้าถึงยี่สิบสองนาฬิกานะครับพี่น้องมาได้เลยครับเด้อ เอาผมขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม จังใดก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนำเลยครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ